วันนี้มาทำกีตาร์โปร่งไฟฟ้าให้ดูนะครับ โปร่งไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยทางร้านก็จะเป็นคนติดตั้งเองนะครับ เจาะเองนะครับ ช่างคนนี้ก็อายุประมาณ ยี่สิบสอง ปีนะครับ ประสบการณ์ทำงาน ยี่สิบสาม ปีนะครับ ก็ถือว่าช่ำชองเลยทีเดียว วาดตามบล็อกเจาะตามบล็อกนะครับ เป๊ะแน่นอนครับ มาถึงขั้นตอนการประกอบตัวภาคไฟฟ้าเข้ากับกีตาร์แล้วนะครับ การเจาะตามบล็อกที่เป๊ะนะครับ ก็จะช่วยให้การทำงานเร็วขึ้น เจาะเสร็จแล้วก็ใส่ตัวเครื่องได้เลยนะครับ ก็ไม่หลวมเกินไปไม่แน่นเกินไปนะครับ พอใส่ตัวเครื่องเสร็จเนี่ยก็เหลือเนื้อไม้ให้ยึดน็อตพอดีเลยนะครับ ถ้าใครสั่งกีตาร์ร้านนี้เนี่ยก็ถือว่ากีตาร์ได้ผ่านมือช่างเยอะมากๆนะครับ ทั้งเจาะภาคไฟฟ้าทั้ง setup ให้ก่อนส่งนะครับ อย่างกีตาร์ตัวนี้ก็จะไป setup ต่อนะครับ แล้วก็ คิว ซี เรื่องเสียงออกทุกเส้นทุกสายแน่นอนครับ